ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นนี่นะว่ามันเป็นอาการของ ความเครียดทำให้burnout ด้วยค่ะ ทางด้านของอันโตนิโอของเวสต์แฮม
อืม
โอ้โหคิดดูชีวิตเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จทำงานหนึ่งอาทิตย์ได้เงิน
อืม
85,000 ปอนด์นะ แต่ล่าสุดเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอะเคยรู้สึกเกลียดฟุตบอลถึงขั้นอยากให้ตัวเองเจ็บอะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลงเล่น
โอ้
คือ
หนักเนาะ
หนักหนักเลยนี่คือเขาออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะว่าแบบตอนนั้นน่ะที่เขา
หนักหนัก อืม
อยู่ดีเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเล่นฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ต้องเริ่มการเข้ารับการรักษา
อืม
เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆอะนะคะ โดยเขาบอกว่าเรื่องของสุขภาพจิตของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นเอาจริง ๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นจาก เรื่องของฟุตบอลโดยตรงนะ มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ข้างนอกฟุตบอล ก็คือตอนนั้นนะเขาเหมือนกับว่า หย่าแยกทางกับภรรยา แล้วก็ยังเจอเพื่อนเป็นแบบเพื่อนสมัยเรียนอะทรยศ แต่แบบเหมือนเราออกแนวไม่รู้ว่าโกงหรืออะไรเขาใช้คำว่า betray แบบ
อืม
ทรยศหักหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมันก็เลยเหมือนกับมีปัญหาเรื่องอันนี้เรื่องสุขภาพจิต
คือประดังประเดอะ
จิตตกอะ
ประดังประเด
ทุกข์พอทุกข์เสร็จปุ๊บการที่จะต้องมาทำงาน การที่จะต้องมา train มาเล่นฟุตบอลอะไรพวกเนี้ย มันเป็นความรู้สึกว่าเขาไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากมาซ้อม
อืม
ไม่อยากเล่นฟุตบอล ถึงขั้นแบบภาวนาว่าวันหนึ่งขอให้บาดเจ็บเถอะ
คือมันเป็นอาการเหมือนแบบประมาณว่าอยากอยู่บ้านคนเดียวอยากอยู่เงียบๆไม่อยากเจอใคร
โอ้ คือหลาย ๆ คนก็จะมองว่าอันโตนิโอโดยปกติ
ดิ่งไหมมันเขาเรียกว่าดิ่งไหมดิ่งนะ
โดยปกติภาพของเขาอะเขาก็จะมีบุคลิกที่
อา ดูสนุกสนานนะ
ดูสนุกสนาน ดูร่าเริงดูมีความสุข
อา
แต่เขาบอกว่าเชื่อไหมว่าตอนนั้นน่ะช่วงที่เขามีความสุขเลยก็ตามอะลึกๆ คือตอนนั้นรู้สึกเลยว่า
อืม
มันไม่ได้ แล้วทั้งที่เวสต์แฮมอะปีที่แล้วใช่ไหมก็คือได้ยูโรป้าคอนเออไม่ใช่ยูโรป้าผู้ผิดค่ะขอโทษเออได้คอนเฟอเรนซ์ลีก
อืม คอนเฟอเรนซ์ใช่ครับ
ได้แชมป์ แต่ทีนี้เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึก drain คือแบบเหนื่อยมากเหนื่อยล้ากับตัวเองมากๆ
อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นแบบนั้น
อืมสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาแพทย์
สุดท้ายก็เลยต้อง ไปปรึกษาแพทย์ แล้วเขาบอกว่าตอนที่ไปหาหมออ่ะมันรู้สึกประหลาดมากค่ะคือยอมรับเลยว่าก็ไม่ได้อยากไปหา แต่ตอนนั้นคือรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือละ ก็เลยไปปรึกษาแพทย์ไปหาจิตแพทย์
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็แปลกเหมือนกันที่อยู่ดีๆ มีคนนึงมานั่งอยู่ตรงหน้าคุณแล้วก็ถามคุณว่า
อา
คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้แล้วก็ต้องเล่า
อาแล้วเราก็ เล่าให้เขาฟัง
ใช่ แต่คุณซีเชื่อไหมว่ามันจำเป็นนะ
ใช่
มันจำเป็นเพราะว่าเหมือนคุณไม่สบายอ่ะ คุณกินยารักษาเองไม่หาย คุณก็ต้องเดินไปหาหมอ
ใช่เขาต้องไปหาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะ
เพราะฉะนั้น เรื่องของสภาพจิตใจก็เช่นกัน ซึ่งพอเขาได้รับการบำบัด
อืม
มันก็ดีขึ้น
อืม
มันก็ดีขึ้นแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งนี้มันคือเขาอยากจะเปิดเผยให้ฟังว่า
อา
คุณเชื่อไหมว่าบุคลิกอย่างผม
อา
คนที่เล่นฟุตบอลประสบความสำเร็จได้แชมป์อ่ะอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ เรื่องเงินไม่ต้องมีไม่มีปัญหาเรื่องเงินด้วย
แต่มีปัญหาถึงขั้นแบบ เกลียดเกลียดสิ่งที่ตัวเอง รักที่สุด <laughs> มันย้อนแย้งนะ
รักเออ เออใช่มันต้องใช้คำนั้นนะเกลียดสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่ เออ
มันก็หนักพอสมควรนะ
นะคะ ใครที่อยากฟังเนี่ยคืออันนี้มันเป็นพอดแคสต์นะ
อืม
คือแบบที่เขาสามารถฟังทั้งทางเนี่ยชมอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าใครอยากฟังเป็นแบบพอดแคสต์ก็คือเข้าไปฟังได้
ก็เราไป น่าจะไปหาดูใน YouTube ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ลอง search ชื่อมิเคลอันโตนิโอดูเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
สภาพจิตใจของเขาอะไรพวกนี้นะ
แล้วเขาบอกว่ามันแปลกมาก เพราะปกติเขาเป็นคนที่บวกมาก เป็น positive think หรืออะไรเงี้ย เป็น positive person เป็นคนที่คิดบวก
อืม
แต่ช่วงเวลานั้นน่ะ มันลบไปหมด
แต่ผมก็เคยอ่านเจอบ่อยนะบางทีแบบบุคลิกแบบสมมุติว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นบุคลิกอย่างผมเนี่ยบางทีกลับบ้านไป
อืม อืม
บางคนเนี่ยแบบกลับบ้านไปนี่คือดิ่งไปเลยนะ
ใช่ เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลา
แต่ว่าพอออกจากบ้านมาปุ๊บ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม
ก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมใช่
มันเหมือนแบบสวิตช์ไปสวิตช์มาสวิตช์ไปสวิตช์มาจนเหมือนบางทีแบบ
อืม
มันเปลี่ยนกระทันหันเยอะเกินไปจนเหมือนแบบบางทีสวิตช์มันพังอ่ะ
อืม เนี่ยเขาบอกไทม์ไลน์ของเขาเลยค่ะคุณผู้ชมให้เห็นภาพเขาบอกเขายิงประตูไม่ได้เลยตั้งแต่ ธันวาคมจนกระทั่งน่าจะแถวแถวมีนาคม
อืม
หรือประมาณเมษายนแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันดิ่งดิ่งลงเรื่อยๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแบบ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยแล้วหลังจากนั้นคือเขาไปเล่นฟุตบอลกับจาเมกา
อ่า
ใช่ไหมเหมือนทีมชาติฮะ
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขา ทำไมเขา enjoy เขาสนุกมากกว่าแต่
อ๋อ
ลึกๆในใจก็ยังรู้สึกว่าภาวนาขอให้ตัวเองบาดเจ็บเฮ้ย
หูย
มันหนักมากเลยนะคุณผู้ชม
ผมว่า
เออ
มันผมว่านะแบบถ้ายิ่งมิเคลอันโตนิโอออกมาพูดแบบนี้นะ
อืม
ผมว่านักฟุตบอลสมัยเนี้ยหลายต่อหลายคนนะอาจจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ออกมาพูด
อืม
หลายคนน่าจะกำลังแบบเหมือนกับ
อ่า
ปรึกษา
นี่
กับแพทย์อยู่ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ คือเขาบอกว่าพอฟอร์มมันดิ่งใช่ป่ะคือตอนนั้นก็พยายามกอบกู้ตัวเองขึ้นมาปรากฏซ้ำโดนซ้ำด้วยการเลิกกับภรรยา
อ๋อ
ที่แต่งงานกันปี 2017 แล้วก็เนี่ยพอช่วงนั้นต้องแยกทางกับภรรยาอีกเนี่ยก็ความรู้สึกเกลียด
อืม
ในอาชีพนักฟุตบอลของตัวเองมันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
นั่นแหละคือเขาอาจมาอธิบายแหละว่ามันเป็นที่มาที่ไปยังไง
อืมในรายการน่าจะอธิบายยืดยาวแหละว่าจุด
ใช่โอ้ยาวมากยาวมากค่ะ
ต้นตอของปัญหาแบบนู่นนี่นั่น
ใช่เนี่ยเขาบอกว่าคือพอเขาไปขอ ความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญมันก็เปลี่ยนชีวิตเข้าไปเลยเหมือนกันจากที่มันเหมือนแบบ
อืม
ชีวิตมันพลิกแล้วมันก็กลับพลิกกลับมาได้อีกครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ก็คือเชื่อว่า
เป็นเหมือนแบบเป็นวิทยาทานใช่ไหมประมาณนั้นไหม
ใช่ว่าสุดท้ายถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว
ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญซะ
รู้สึกว่าตัวเองมันประหลาดแบบทำไมมันคือความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยได้
อ่า ใช่ หลายต่อหลายเคสก็ช่วยได้นะอย่างแม็กไกวเองก็ถูกเปิดเผยทีหลังว่าเขาก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน
อืม อู้แม็กควายนี่ต้องปรึกษาแหละสุดยอดอ่ะไม่งั้นเอาตัวรอดมาได้ยังไงอ่ะ
ใช่ นี่ไงคนล่าสุดลูกรักคนล่าสุดเจดอนซานโช
อืม อืม อืม
นี่ถูกส่งไปแบบอยู่กับตัวเองเลยนะ
อืม
เออแล้วก็แบบกลับมาได้
อ๋อ หุยหุยคุณผู้ชมอยากให้ เอาแล้วเหรอแรชฟอร์ดแล้วเหรอ แป๊บนึงได้ไหมอะ
<laughs> ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาก่อน
มัน มีทวักทองท่อนนี้ที่เราอ่านแล้วเราคือนี่น่ะชอบเรื่องนี้ไง
เออ
น่าชอบเรื่องจิตวิทยาชอบเรื่อง inner child เขาบอกเลยว่าอีกหนึ่งปัญหาที่เขาค้นเจอนะคือเขาอะเคยเจอเมื่อกี้ที่บอกเพื่อนทรยศเรานึกว่าตอนปัจจุบัน
อ่า อ่า
ไม่ตอนอายุ12 12 13 14แถวนั้น
อ๋อ เท่ากับว่ามันเหมือนมันมีปมอยู่ในใจอยู่แล้ว
มันมีปมมันมี trauma อยู่มันมีแผลอยู่แล้วก็
อ่า
พอแบบ
ถูกสะกิดขึ้นมา
มันก็เลย
ระเบิดออกมา
ใช่
อ่า
โอ้โห
โอเค
ถ้าพูดเรื่องนี้ยาวค่ะบอกเลย
<laughs>
ยาวอะแต่ว่า
ก็
ใครถ้าเกิดสมมติอยากจะฟังเต็มๆนะลองไป search ดูสัมภาษณ์นี้ได้น่าจะดี
อืม ใช่นะครับ แล้วถ้าใครมีเพื่อนแบบที่เป็นอาการแบบนี้ก็นอกเหนือจากให้กำลังใจแล้วก็หาข้อมูลให้เพื่อนด้วย
ใช่ว่าเฮ้ย
ว่า ไปปรึกษาเถอะแล้วก็เหมือนแบบทำให้เขาสบายใจว่าการที่เขา
ไปเถอะ อืม
มีเราการที่เขามีหลายๆคนอยู่รอบตัวแล้วก็แบบพากันไปปรึกษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเนี่ย
อืม ใช่ ถูกหรือบางที
มันจะทำให้เขากล้าที่จะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น
เป็นผู้ฟังที่ดีเราก็ช่วยได้นะ
ใช่ โอ้โห
อ่ะ
วันนี้รู้สึกวิชาการมากเลย
วิชาการอ่ะไปดูคนรวย
ขอบคุณพี่นิน่าด้วยนะครับ
<laughs> ไปดูคนรวยเขาซื้อโรลส์รอยใหม่กันดีกว่า
ใช่นะครับ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์แรชเมื่อคืนนี่ก็จะหวดกับแฟนบอลตอนซ้อม จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
<laughs> ด็อกเตอร์
เพื่อนต้องเข้ามาห้าม เมื่อคืนก็ได้ลงด็อกเตอร์ก็ซื้อโรลส์รอยคันใหม่นะครับแทนที่คันเดิมซึ่ง
ค่ะ อืม
น่าจะเกิดอุบัติเหตุใช่เกิดอุบัติเหตุนะครับ คันนี้ 700,000 ปอนด์ ก็นี่ไงคันเดิมอันนี้คันเดิมถ้าที่เห็นในภาพอันนี้คันเดิมนะครับของมาคัสแรชฟอร์ด
อืม
ชุดแต่งแมนโซลี่ด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นชี้แวบๆ
อืม
ถอยสักหน่อยได้ไหมพจน์ เมื่อกี้มันจะมีนี่อยู่ ถอยไม่ได้ใช่ไหมต้องรออยู่ก็น่าจะเป็น limited แหละสำหรับคันเดิมแต่ว่าคันใหม่
ค่ะ อืม
700,000 ปอนด์ของเขานะครับ
โอ้โห
แทนที่คันเดิม อันนี้น่าจะเป็นคันเก่าเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอแต่ว่าคันใหม่อีกคันหนึ่ง นี่คันนี้คันใหม่
อือหือ
700,000 ปอนด์ครับซึ่งถ้าเราคำนวณจากรายได้เขาตอนนี้ก็คือการเก็บเงิน2สัปดาห์ นึกออกไหม เพราะเขา 300,000 กว่า เก็บเงิน2สัปดาห์เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยนอกจากการซื้อรถได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถจัดชุดแต่ง custom ได้แบบเต็มอัตราศึกด้วย
ขอคูณ อุ้ย ดิฉันขอคูณนิดนึงนะคะ700,000ใช่ไหม
700,000 ที่อังกฤษ แต่ถ้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยน่าจะ
700,000ที่อังกฤษ
30-40 ล้านแน่นอน
30 no 700,000ที่อังกฤษคือ32ล้านบาท
โอเค
เพราะฉะนั้นที่ไทย 60 ล้าน
ถ้างั้นเข้ามาไทย 60 ล้าน เพราะมันภาษี 300%
ถูกประมาณ
นะครับ
60ล้านได้แหละ
คือคันนี้เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ครับ turbocharged V12 นะครับ นี่ไงชุดแต่งแมนโซลี่
โอ
ใช่เนี่ยผมรู้จักแมนโซลี่เพราะอะไรรู้ป่ะ
้ ทำไม
เพราะน้องลิซ่านี่แหละ
อ๋อ
ก็ไอเบนซ์ G-Class กับไอตัวอะไรนะเฟอร์รารี่อ่ะก็แมนโซลี่10
<laughs>
คันในโลกนี่แหละ แล้วก็เห็นแมนโซลี่ก็ตาลุกแสดงว่ามันไม่ใช่แค่จบแค่
ไม่
700,000 ปอนด์หรอกมันต้องบวกไปอีก
ถูกต้องมันมีชุดแต่งด้วย
ใช่เพราะมันเป็นชุดแต่งของสำนักแต่ง ที่มีชื่อเสียง
ถูก
นะครับ 6.6 ลิตรนะครับ Ultra Luxury Supercar นะครับ0ถึง100อันเนี้ยเพราะว่าในนี้มันเขียน0ถึง60
ไม่
ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยก็0ถึง 100 4.4 วิ
ประมาณ โอ้
รถใหญ่ขนาดนี้นะ
นับ 1 ถึง 4
ใช่0ถึง100นะครับแล้วก็ top speed เนี่ย155 ไมล์ต่อชั่วโมงคูณเท่าไหร่คูณ 1.6 ไปดิ
โห200
มันน่าจะเกินมั้ง200-300นะมั้ง
200 300
มันคูณเท่าไหร่ไม่รู้นะอ่ะประมาณนี้อันนี้เป็นสเปคของรถของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ แรงกว่าเขาวิ่งแน่นอนแรงกว่าเขาวิ่งเล่นในสนามแน่นอนเพราะว่า
<laughs> นี่ดิฉันชอบ live chat อันนี้มากเขาชื่อ มาคัส รอดฟอร์ด <laughs> ทำไมถึงชื่อโรลส์รอย แฟนรายการเราก็ดีนะช่วยกันเล่นมุก
นอกเหนือจากคันนี้เนี่ยพี่นินา อ๋อนอกเหนือจากคันนี้
มีอีกเขามีอีกหลายคัน
มีอีก มี
มีแมคลาเรนใช่ไหม
ใช่
ตัวนั้น 280,000 ปอนด์
เนี่ยผมนั่งดูมาอยู่มีอูรุส
มี โรลรอย3คันโอ้ย
มีอูรุสด้วย
พ่อ
Lamborghini ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า
ก็เขาทำงาน
สัปดาห์หนึ่ง300,000 กว่า
ถูกแต่เก็บเงิน
จะซื้อทุกสัปดาห์เลยก็ได้
ถูก
ถ้ามีโรงรถเก็บ
<laughs> ถูก
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอ้โหแล้วนึกถึง story ที่แม่เคยมาเล่าดิไม่มีขนมปัง ในติดตู้เย็นอ่ะ
แต่ว่า ก็เงินเขานะ
ก็เข้าใจได้ก็
ความจริงก็เงินเขาแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด็อกเตอร์เนี่ยการได้ด็อกเตอร์มาเนี่ยไม่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยบริจาคนะ
คนเขามีเงิน
แล้วก็ทำโครงการเพื่อสังคม
ทำโครงการดีๆแต่หลังๆแรชฟอร์ดก็ดู <laughs> ไปไกลเหมือนกันนะ ไปไกลเหมือนกัน
ลูนี่บอกว่า ลองกลับไปคิดให้ดีนะน้อง จะยังอยู่กับสโมสรโฟกัสแล้วก็กลับมาเป็นคนเดิมหรือว่าจะลองไปหาโอกาสใหม่ๆดูเผื่อคนเดิมจะกลับมา ลูนี่บอกแบบนี้ลูนี่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืน
ฟังพี่หน่อยเถอะน้องอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะเกมเมื่อคืนน่ะ ทุกคนชื่นชมถูกชื่นชมหมดแต่แรชฟอร์ดก็ลงนะ
ยกเว้น
ทุกคนไม่พูดถึงสักคนเลยไม่มีใครพูดถึงแรชฟอร์ดเลย
สงสาร
น่าสงสารมาก
ไม่รู้สงสารใครดี
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ